สวัสดีครับ วันนี้น้องแบงค์มีบอนสีราคาหลักสิบนะครับ มาแบ่งปันท่านผู้ชมนะครับ วันนี้วันที่ 30 นะครับ เดือนกรกฎาคม 2566 นะครับ น้องแบงค์จัดส่งนะครับไปรษณีย์ไทยนะครับ วันที่ 3 นะครับ เดือนสิงหาคม 2566 นะครับ ท่านผู้ชม มีค่าจัดส่งนะครับ 49 บาทเหมาๆนะครับ มีค่าจัดส่ง 49 บาทเหมาๆนะครับนี่ วันนี้มีบอนสี <laughs> หลักสิบนะครับ มาแบ่งปันท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวว่าวันนี้มีต้นอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวน้องแบงค์จะพาไปดูช้าๆนะครับ ทีละต้นเลยนะครับ ท่านผู้ชมที่ดูคลิปน้องแบงค์นะครับ อาจจะจดนะครับ ชื่อพร้อมราคานะครับ แล้วก็โทรมาหาน้องแบงค์ได้ที่เบอร์ 0634366825 นะครับ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้นะครับท่านผู้ชม ครับ เบอร์อีกครั้งนะครับ 0634366825 นะครับเอามาเริ่มที่ต้นแรกกันเลยนะครับน้องแบงค์มองไปนี่ ท่านผู้ชมจะต้องชอบแน่ๆเลยนะครับ ต้นนี้นะครับอาจจะเป็น ต้นที่ไม่ป้ายนะครับ จะแผงมาจากอสงไขยนะครับ เราจะเรียกว่าเจ้าพญานาหมื่นนะครับ แล้วก็อีกต้นนะครับ เราจะเรียกว่าบอนสีนาคราชนะครับนี่มี2ต้นคู่เลยนะครับ เอาไป 49 บาทนะท่านผู้ชมนะครับ 49 บาทต้นแรกนะครับ มาดูต้นที่2กันบ้างนะครับ ต้นที่2จะเป็น2ต้นคู่นะครับท่านผู้ชม2ต้นคู่ นะครับ ผ้าบางโพยไพนะครับท่านผู้ชมนะครับผ้าบางโพยไพเอาไป39 บาทนะ แล้วก็เมืองฉิมพีนะครับท่านผู้ชมเมืองฉิมพีน้องแบงค์ขอ39 บาทเท่ากันนะครับ สอพิญญานะครับ29 บาทนะท่านผู้ชมโอ้โห สอพิญญาเลยมี2ต้นนะท่านผู้ชมมี2กระถาง นี่ครับ ต้นนี้นะครับจะเป็น2ฝั่งโขงนะครับ2ฝั่งโขง2ฝั่งโขงเอาไป39 บาทนะครับ ต้นนี้ เพชรศรีปทุมนะครับขอ40 บาทนะครับ โอ้ต้นนี้สวยบึ้มๆเลยนะท่านผู้ชมนี่ครับ เราชื่อว่าดาวเพียงดินนะครับ ดาวเพียงดินเอาไป49 บาทนะท่านผู้ชมไซส์ใหญ่มากนะครับ ต้นนี้ครับนางวิชุดานะครับ นางวิชุดาขอ39 บาทนะครับต้นนี้นะสวยมากนะครับ ส่วนต้นนี้สกัดนิมิตนะครับ แผงมาจากมัคควานนะครับ29 บาทนะครับต้นนี้ ราคาเบาๆนะครับวันนี้นะครับ อันนี้นะครับอัมพร เอาไป29 บาทนะครับนี่อัมพรโหวันนี้ราคาหลักสิบนะครับใครพลาดคลิปนี้ไปนะครับโอ้ ต้นนี้นะครับ นางวิชุดานะครับ วิชุดานี่ใบใหม่จะเป็นแบบนี้นะครับวิชุดาเอาไป39 บาทนะครับ อันนี้นพเก้านะครับ นพเกล้าแผงนะท่านผู้ชมนพเกล้าแผง นพเกล้าแผงเอาไป39 บาทนะครับนี่ตรงนี้จะเป็นป้ายแดงนะครับ โอเคนะครับแล้วก็ต้นนี้จะเป็นลูกไม้นะครับลูกไม้ใบยาวนะครับน้องแบงค์ให้ไป29 บาทนะครับต้นนี้ มีอยู่หลายกระถางอยู่นะครับท่านผู้ชม ตัวนี้สวยมากๆนะครับชื่อว่าซากุระนะท่านผู้ชม ซากุระนะเอาไป39 บาทนะครับซากุระ ครับมาที่อีกตู้นะครับท่านผู้ชม ต้นนี้เจ้าจักรพรรดินะครับ49 บาทนะครับ อันนี้น้องแบงค์ให้ไป39 บาทนะครับต้นนี้ชื่อว่า สาวนครชัยศรีนะครับท่านผู้ชม ศิลาหุ้มทอง เอาไป29 บาทนะครับโหนี่โปรได้9นะครับอันนี้แสงสุวรรณนะครับโอ้มี2ต้นคู่นะครับเอาไป29 บาทนะครับ อันนี้สาวนครชัยศรีนะครับเอาไปเท่ากันนะครับท่านผู้ชม อ๋อนี่ครับ อันนี้จะเป็นกระถาง3นะท่านผู้ชมนะครับ นี่ครับสวยมากๆครับตัวนี้ สาวนครชัยศรี ต้นนี้นะครับไซส์ ใหญ่ๆเลยนะท่านผู้ชมดูนี่โอ้โหมี2ต้นคู่เลยนะครับต้นนี้ชื่อว่า ครับต้นนี้มงคลทรัพย์นะครับนี่เอาไปแบบ เปลี่ยนเป็นกระถาง6ได้เลยนะครับท่านผู้ชมนี่มงคลทรัพย์นะครับ นี่ครับ มงคลทรัพย์ต้นนี้นะแบงค์ขอ60 บาทนะครับนี่ครับมงคลทรัพย์โอ้สวยมากๆท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็ใครสนใจนะครับ ลูกไม้นะครับ ลูกไม้ส่วนน้องแบงค์นี่ก็จะประมาณนี้ครับ มีหลายหน้าเลย น้องแบงค์ให้ไปนะครับ ลูกไม้นะครับ เอาไป3ต้น100นะท่านผู้ชมนะครับ3ต้น100เนื้อสวยมากๆครับ ลูกไม้ จะมีลูกไม้หลายหน้านะครับท่านผู้ชม นี่ถ้าท่านผู้ชมชอบต้นไหนนะครับ ก็วงกลมแล้วแคปมาให้น้องแบงค์ได้นะครับ หรือว่าโทรมาหาน้องแบงค์ก็ได้นะครับ นี่ครับ จะมีหน้าชมพูหน้าแดงนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นลูกไม้เนาะนี่ครับ มาที่อีกตู้กันบ้างนะครับ ต้นนี้นะครับจะเป็นดาวเพียงดินนะครับเอาไปราคาเท่ากันนะครับ กับต้นที่แล้วเนาะนี่ครับ ส่วนไซส์นี้ใครอยากได้ไซส์เล็กๆนะครับ มงคลทรัพย์นะท่านผู้ชม มีหลายต้นนะครับ มีหลายกระถางเลยนะครับ มงคลทรัพย์นะครับต้นนี้เอาไป39 บาทนะครับ มงคลทรัพย์นี่ครับ มาที่ตู้นี้กันบ้างนะครับท่านผู้ชม มาเริ่มที่ต้นแรกกันเลยนะครับ ต้นแรกตาลาแม่กุสุมานะครับ เอาไป29 บาทนะครับ โอ้หลวงราชเสน่หานะท่านผู้ชมไซส์เบิ่มๆเลยนะครับนี่ ไซส์ใหญ่นะครับ หลวงราชเสน่หา บวกอันนี้ ไม่มั่นใจนะครับว่า เป็นพันท้ายนรสิงห์หรือเปล่าหรือว่าต้นอะไรนะครับ เอาไป30 บาทนะครับหลวงราชเสน่หา ตัวนี้นางพิ้วนะครับบวก พระโมคคัลลานะนะครับท่านผู้ชมสวยมากท่านผู้ชมดูครับ นางพิ้วบวกพระโมคคัลลานะนะครับตัวนี้ขอ39 บาทนะครับ มีต้นไหนอีกนะ โอ้ต้นนี้นะครับ <laughs> ใครสำหรับคนที่มีงบน้อยนะครับอยากได้ในทองเบ็นนะครับน้องแบงค์ให้ไปวันนี้20 บาทนะท่านผู้ชม มีต้นเดียวนะ พระนครนะครับพระนครใบกลมนะครับนี่ พระนครใบกลมไซส์เบิ่มๆแบบนี้นะครับ มีไซส์ใหญ่แล้วนะพระนครนะครับเอาไป39 บาทนะครับ ต้นนี้พระอิศวรปราบไตรจักรนะครับแล้วก็ข้างๆเนี่ยจะเป็นแหลมทองด่างนะท่านผู้ชมขออยู่ที่79 บาทนะครับ พระอิศวรปราบไตรจักร บอนเก่านะ อันนี้มหาเศรษฐีนะครับ ขอ49 บาทนะครับ โอเคนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับหรือว่าชอบต้นไหนก็สามารถแคปมาให้น้องแบงค์ได้นะครับวันนี้น้องแบงค์ก็ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ